แชมป์สวัสดีครับ
สวัสดีจ้
สวัสดีครับพี่แชมป์ครับสวัสดีค
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี
า
รับ
ครับ
แชมป์ศุภวัฒน์
อืม
เย่
เป็นนักร้องชื่อดังหลายคนไม่รู้มาก่อนว่าแชมป์เนี่ยเป็นเบื้องหลังเพลงละครเพลงโฆษณานะครับ
ครับ
อืม
แล้วก็ตอนเด็กเราโตมาด้วยกันจริง
ใช่
อืม
ๆ8 ขวบ
เอาละครับ
เหรอ
สิงคโปร์โตมาด้วยกัน
อยู่สิงคโปร์นะฮะเล็ก
อ๋อ
พ่อแม่เป็นเพื่อนกันแล้วก็ตั้งแต่สมัยเขายังไม่กลมเลยตั้งแต่
อืม ตัวเรียวๆเหรอ
แชมป์เนี่ยสมัยก่อนผอมมาก
ตัวเรียวๆเหรอ
ผอมมากโตขึ้นมาอุ้ยตายโตขึ้นมาอีกทีมันระเบิดหรือมันเกิดอะไรขึ้น
เออ เกือบไม่ทักแน่
นอนน้อยไงพอแต่งเพลงนอนน้อยปุ๊บกินเยอะเลยทีนี้
แต่มันคือเสน่ห์ความน่ารักของแชมป์นะ
ๆครับ
สุดท้ายตอนนี้เปิดค่าย
คือ
ใช่ฮะ ก็
แต่งงาน
มีค่ายเพลงชื่อ LKC นะฮะ ก็ยัง
ครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ก็เป็น ครับ
ค่ายเพลงนี้คือตั้งชื่อตามเมียเลยคือเมียคือ3คนเลย L K C L นี่คือใคร
LK คือลูกเกดครับ
อ๋อ L K
อ๋อ
คือ C
ลูกเกด
ลูกเกด
คือแชมป์นะฮะ
อ๋อไม่ได้มีเมีย3คนเนาะ
ไม่ฮะไม่ฮะ
ใจเย็นนะ ใจเย็นเมียเขามาด้วยหรือเปล่า
เย็น อ๋อเหรอเหรอเหรอ
แต่ถ้าเกิดว่าตั้งเป็น CLK จะเหมือนรถเบนซ์ไง
อ๋
ใช่ ไม่
ก็เลยเป็น
อ
ได้นะฮะก็เลย
ต้องสลับนิดนึง <laughs> LK ขึ้นก่อน
โอเคขึ้นก่อนนะ
อ๋อ
ใช่ครับ ก็
ลูกเกด
ตั้งเป็น music hub เล็กๆเนาะซึ่งเราก็ทำเพลงด้วยความรักอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
ฮะก็เลยรู้สึกว่าอยากจะมีอะไรเป็นของตัวเองนะฮะแล้วก็ตั้งแต่อยู่กับลูกเกดก็รู้สึกว่ามีแต่เรื่องดีๆเข้ามา
ครับ
โอ
ฮะก็เลยตั้งชื่
้
อ Music Hub นี้ว่า LKC Music
ครับ
น่ารักอ่ะ
นี่เขาไปแต่งที่อยุธยา
เออ
อ๋องานแต่งใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
ครับพี่
พ่อบ้านของแฟนอยู่อยุธยา
ใช่ฮะบ้านแฟนอยู่ที่อยุธยา
อืม อืม
นะครับสวยจริงๆนะภรรยา
กลัวเมียเนาะถึงได้ทำแบบนี้
กลัว
ไม่ได้กลัว
ไม่กลัว
จริงเหรอพี่
มากไหม
จะบอกเลยว่ากลัว
เหรอ
เราต้องชัดเจนเลยอย่าอาย
ออกก็ได้
กลัวยังไงอ่ะกลัวยังไงอ่ะ
ภรรยาบอกว่าขวาขวาซ้ายหยุดหายใจ
กลัวไงพี่
เออหยุดให้
ถ้า
ทำหมด
ได้ด้วย
หยุดหายใจนี่ตายนะตายเลยนะหยุดหายใจเนี่ยไม่แต่เพลงล่าสุดของเขานี่นะฮะชื่อเพลงว่าขอ
ทุกอย่างเลยทำหมดทุกอย่างจริงๆ
อือฮึ
อันนี้ก็แต่งเองด้วยเอาเรื่อง
ใช่ครับ
คือเราไม่ไหวแล้วต้องอ้อนวอนขอเมียแล้วใช่ไหมว่า
ราว ของคนใกล้ตัวมาแต่งมาครับ
ใช่ฮะ ก็เป็นเรื่องราวของรุ่นพี่ที่จะขอเพื่อนสนิทเราแต่งงานก็เลยแต่งเพลงนี้ขึ้นมานะฮะ
ครับ
ในจังหวะนั้นก็อยู่ในช่วงเวลาที่เรากำลัง
อ๋อ
in love เหมือนกัน
ครับ
ก็เลยเอาความรู้สึกตัวเองเข้าไปก็เลยแต่งออกมาเป็นขอ
อืม
แล้วก็
ดูสิ
ตั้งชื่อภาษาอังกฤษว่า if I may คือเวลาคนฝรั่งเขาจะขอแต่งงานก็คือ
เออ
if I may have your hand in
อ๋อ
ครับ
matrimony ก็เลยเป็นประมาณนี้นะฮะ
อ๋อ โอ
นี่ดูเมโลดี้ฟังไหมมันเพราะจริงๆเราฟังนิดนึง
้ อืม
ไม่เคยคิดว่าจะได้พบเธอที่แสนดีที่เปลี่ยนให้ทุกๆอย่างที่ร้ายกลับกลายเป็นดีเธอเปลี่ยนคนที่หมดหวังและก็พังได้ความฝันขึ้นมา
มันจะเป็นเอกลักษณ์ของแชมป์
อีกครั้ง
มันคือดีใช่ไหม
ดีๆ คือตั้งแต่เด็กเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขามีแววว่าจะร้องเพลงเก่งขนาดนี้
เออ
มันเริ่มตอนไหนอะแชมป์พี่จำไม่ได้
มาเริ่มต้องพอเริ่มเข้าโบสถ์มั้งฮะพอเริ่มสักประมาณสัก11 12พอเข้าโบสถ์เราก็อยู่ในวง choir ก็ชอบมาเรื่อย
เห็นการร้องของคนอื่นด้วยแล้วก็ไป
ครับ
ๆใช่
พัฒนาตัวเองขึ้นมาอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ฮะ
เพลงไหนที่เคยร้องและโน้ตสูงสุดที่เราไต่ขึ้นไปได้
โอ้โห เยอะมากเลยฮะช่วงนั้นแบบพยายามเป็นคนชอบฟังเพลงผู้หญิง
อืม
ก็เลยเนี่ย Mariah Carey อะไรพวกนี้ก็พยายามตั้งแต่เด็กละ
ทุกวันนี้คุณยังเวลได้อยู่ไหมถึงแม้ว่าตอนเช้าแบบนี้นะผมไม่รู้เสียงไปถึงหรือเปล่าแต่ว่า
อืม น่าจะพอได้มันเพลงนี้ก็มีสูงสูงเหมือนกัน
เดี๋ยวลองหลีเพลงนิดนึงผมอยากจะให้คุณผู้ชมลองฟังดูว่านานๆแชมป์จะได้ทำที
อื
เอื้อนหอนหอนหน่อยสัก
ม
อ๋อเอื้อน
แบบมาราย
ตื่นมาก็
เขาเรียกว่า
ได้ไหม
ทำได้
อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
อะไรเวลเขาเรียกว่าอะไรนะ
เขาเรียกว่าอะไร
Belting เนอะ
belting
ใช่นะฮะ
belting โอเค
อ่ะสักนิดหนึ่ง belting จากแชมป์ครับ
belting เลยเหรอเอาอย่างเพลงขอก็มีนะฮะ
ตื่นเช้ามาก็ทำได้เลยเหรอ
และขอฉันขอกุมมือเธอไว้อย่างนี้จนตลอดไป ไม่ว่าโลกจะสลายฉันขอเป็นคนสุดท้ายของเธอ
โอ
ตาแจ็คบ้างตาแจ็ค้บ้าง
ประมาณนี้
ฮะ
ตาแจ็คบ้าง
เพลงร้องยังไงครับ
เอาเพลงอื่นก็ได้
เพลงอื่นก็ได้สูงสูง
เออ
ฉันขอเป็นคนสุดท้าย ของเธอ belting คืออะไรวะพี่
มันคือการร้องเอื้อนขึ้นไป
ร้องไม่เป็นนะ
ไง
เลื่อนขึ้นไป
นี่
อาได้นี่อาได้นี่
สูงสูง
ได้ไหมเชิญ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 
เอออาได้
อันนี้ร้องเพลงฝรั่งเพลง
อา
ได้ครับได้
ไทยไม่ได้
ได้
ได้ได้
30ลิขิตฟ้า70ต้องฟ้าฟันต้องสู้ ต้องสู้ที่จะชนะ สงสารคุณผู้ชม
ทำได้ทุกอย่างจริงๆนะฮะ
สงสารคุณผู้ชมจังเลยอ่ะ
โอ้เป็นมนุษย์มหัศจรรย์
ทำได้ทุกอย่างจริงๆ
จริงๆอาตุ๋ยนี่เราต้องตอนตายเนี่ยเราต้องเก็บไว้
ใช่
ในพิพิธภัณฑ์แห่งชาติจริงๆเรายัง
มันยังไม่ใช่เร็วๆนี้เนาะ ยังเนาะ
นี่เดี๋ยวเรา เปิดให้คุณผู้ชมดูนี่หน่อยดีกว่าสำหรับใครที่เพิ่งเปิดรายการมา
ดูอะไรกัน
ฮะ
นี่แต่งงานแล้วใช่ไหม
อ๋อ
แต่งแล้วฮะ
คุณเห็นพรีเวดดิ้งของกุ๊บกิ๊บหรือยัง
ยังเลย
ล่าสุดนี้กุ๊บกิ๊บเนี่ยถ่ายกับบี้ที่
นี่ไงนี่ไง
อืม
ศรีพันวา
นี่ไงเอาดูซะ นี่
เอาโทษทีพาราดี
อ๋อ
พาราดีพาราดี
ผิดสับสนพาราดีเกาะเสม็ด
ครับ
อ๋อใกล้ๆอันนี้ใกล้กว่าเนี่ยนิดนึง
โดยคุณวินบัดดี้
สวยจังเลยอ่ะ
โดยคุณวินบัดดี้ มันดูโรแมนติกมากเลยนะ
ใช่
มีพลัง
คุณผู้ชมครับ เห็นแล้วคุณอยากจะมีลูกกับเขาบ้างไหม
ลูกกับใคร
กับคู่นี้
อ๋อ ลูกกับบี้เหรออยาก
ใจเย็นใจเย็น
เห็นแล้วมีความสุขแทนคู่นี้จริงๆ
อืม
จริง
นะครับ
น่ารัก
และต้องบอกเลยว่า ถ้าคุณไม่เคยไปที่ที่สวยงามเสม็ดเนี่ยแหละใกล้บ้านจริงๆ
นี่คือที่ พาราดีเลยเหรอตรงที่เขายืนอยู่ตรง
ที่พาราดี
พา
นี้
ตรง
ดีสวย
เนี่ยนะ
พาราดีเลยตรง
มากนะครับผม
เสม็ดเหรอ
พาราดี นะครับ
โอ้โห สวยมากเลย
เดี๋ยวเราจะได้เราปักคลิปนี้ไว้แล้วที่ Facebook ของตื่นมาคุยเข้าไป
Facebook
อืม
ดูต่อกันได้เลยนะบี้นะกิฟนะเอาละทิ้งท้ายหน่อยดีกว่า
อืม
ครับ
แชมป์
ได้ครับ
ฝากผลงานหน่อยเพลงสามารถติดตามได้ที่ไหนยังไง
ครับ ก็สามารถเข้าไปชม MV ได้เลยนะครับ ที่ www.youtube.com/lkcmusic รวมไปถึงสามารถดาวน์โหลดเพลงนี้ฟังสตรีมมิ่งได้นะครับ ทาง online store ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น KKBOX Deezer Apple Music หรือ iTunes นะครับ
มีหมดเลยครบ
มีหมดเลยนะครับ
นะหวังว่าอนาคตแชมป์จะได้มีโอกาสมาร่วมรายการกับเราอีกในอนาคต
นะ อืม
ดีครับ
นะเดี๋ยวเราจะให้แชมป์ร้องทิ้งท้ายรายการของเราใน
อืม
ได้เลยพี่
เช้านี้ แล้วคุณผู้ชมพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่นะครับกับตื่นมาคุยตอนพิเศษสดตรง จาก MCOT นะ HD พร้อมกับคุณผู้ชม 50 คนมาลุ้นกันว่าแต่ละคนจะได้อะไรกลับบ้านไปบ้าง และที่สำคัญคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านเปิดมาแต่8โมงเลยนะครับ เพราะก็มีของรางวัลดีๆ รอคุณอยู่เช่นกัน วันนี้เราลาก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
เชิญเลย
ค่ะ
อาตุ๋ยด้วยนะครับ
ครับแชมป์เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
อ๋อขอบคุณอาตุ๋ยด้วยนะครับขอบคุณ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 
ะ ขอบคุณด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาพรุ่งนี้มา มากินมา
ไม่เคยคิดว่าจะได้พบเธอที่แสนดีที่เปลี่ยนให้ทุกๆอย่างที่ร้ายกลับกลายเป็นดีเธอเปลี่ยนคนที่หมดหวังและก็พังได้ความฝันขึ้นมาอีกครั้งชีวิตที่เคยอ้างว้างมานานเมื่อในวันนี้ช่างแตกต่างเพราะว่าฉันมีเธอคนนี้มาร่วมทางชีวิตฉันต่อจากนี้มอบให้เธอจากวันนี้และเสมอเพราะเธอคือความหมายและจุดหมายของชีวิตฉัน อยากขอฉันขอดูแลเธอนับจากนี้ฉันขอเป็นคนโชคดีที่สุดรักเธอที่สุดจะได้ไหม และขอฉันขอกุมมือเธอไว้อย่างนี้จนตลอดไป ไม่ว่าโลกจะสลายฉันขอเป็นคนสุดท้าย ของเธอ ชีวิตที่เคยอ้างว้างมานานเมื่อในวันนี้ฉันแตกต่างเพราะว่าฉันมีเธอคนนี้มาร่วมทางชีวิตฉันต่อจากนี้มอบให้เธอจากวันนี้และเสมอ คือความหมายและจุดหมายของชีวิตฉัน อยากขอฉันขอดูแลเธอนับจากนี้ฉันขอเป็นคนโชคดีที่สุด รักเธอที่สุดจะได้ไหม และขอฉันขอกุมมือเธอไว้อย่างนี้จนตลอดไป ไม่ว่าโลกจะสลาย ฉันขอเป็นคนสุดท้าย
ตอนนี้มีหลายคนครับ อยากจะโฆษณาออนไลน์ แต่ไม่รู้ว่าจะลงที่ไหนดี ขอแนะนำ WoodyWorld ออนไลน์ครับ มีสื่อโฆษณามากมายที่จะตอบสนองความต้องการของคุณ โทรเลยครับ 081 743 1993 ครับ คลิปจบแล้วครับ ตอนนี้คุณสามารถที่จะกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ เพื่อจะดูคลิปอีกมากมายใน WoodyTalk Channel ครับ
อ้าว
กดเลยค่ะ
กดเลย
อ้าว
อ่ะเขายังไม่
นั่งมองหน้าทำไมคะทำไมไม่กดอะคะ
เอาทำไม
กดตรงนี้ตรงนี้
กดเลยครับ
เอาแจ็ค
เออกดดิไม่กดก็ปิดเครื่องไปเลย
กด